นะครับเดี๋ยวเรากลับมาอัปเดตกันต่อนะครับในช่วงนี้นะครับมีข่าวอะไรมาฝากกันบ้างช่วงนี้
ก่อนจะไป round up ค่ะมาดูเรื่องราวของความที่เราไว้ใจใครสักคนหนึ่งและเราผิดหวังนะคะ
อืม โอ้นี่ inner มากเลยนะครับ
ไม่ใช่คุณอันนี้นะน่าสงสารมากเลย Luke wilson นะคะเขาถูกอดีตผู้ช่วยนะคะตายโกงมากเลยนะคะทั้งปลอมแปลงลายเซ็นอะไรมากมายอ่ะไปดูรายละเอียดกันค่ะ Luke wilson นักแสดงฮอลลีวูดน้องชายของโอเวนวิลสันก็แจ้งจับอดีตผู้ช่วยส่วนตัวของพวกเขานะคะหลังจากที่จับได้ว่าเขานั้นโดนปลอมแปลงลายเซ็นแล้วก็โดนขโมยของไปนะคะรวมมูลค่าแล้วกว่า หนึ่งแสนหกหมื่น ดอลลาร์เลยทีเดียว โดย Luke wilson แจ้งจับชาลส์โลดี้อดีตผู้ช่วยของเขานะคะว่าขโมยของใช้ส่วนตัวไปรวมมูลค่ากว่าเจ็ดหมื่น
Really, I mean, nothing besides like getting older and thinking, Yeah.
ห้าพันดอลลาร์แล้วก็ปลอมแปลงลายเซ็น ใช้ เครดิตการ์ดซื้อของ
I've got to.
You play her husband,
ต่างๆรวมมูลค่ากว่า เก้า หมื่นดอลลาร์
but I would think it wouldn't be hard to
โดยจากเอกสารที่ ลุกยื่น
act as if you're in love with her.
ต่อเจ้าหน้าที่
You're always getting to do these movies where you're with
นั้นก็ระบุ ว่าชาลส์โล
I
attractive other.
ดี้เนี่ยถูก
fell in love with her.
จ้างให้มาทำงานใน
You fell in love with her.
บริษัท ของเขา
No, I mean, it's like I always kind of, you laugh when,
ตั้งแต่ปี สองพัน สิบเอ็ดเพื่อทำหน้าที่จิปาถะหลาย
when these actors like fall in love with their co-stars, but you can see how it would happen.
อย่างเช่นจองตั๋ว เครื่อง บินแล้วก็ซื้อของแทนลุควิลสัน
Um,
โดยชาลส์โลดี้นั้นได้สิทธิ์ต่างๆหลายอย่างเลยเช่น อาศัยอยู่ใน ที่พักที่ลุค
but yeah, she's just so kind of sharp and funny and,
จัดหาให้ฟรีๆ ซึ่งลุคเนี่ยก็เชื่อใจผู้ช่วยของ เขามากเห็นว่าเป็นเพื่อน
yeah, just very
สนิทคนหนึ่งแต่
fun to be around.
แล้วเมื่อเวลาผ่าน
Yeah, I would see uh, I, over the years interviewing attractive women,
ไปชาลส์โลดี้ก็ปลอมลายเซ็น ของลุค ลงใน เครดิตการ์ดใบ
I've I've noticed how it's like
หนึ่งเพื่อตัวเอง เนี่ยจะได้ใช้
I always wonder that.
จับจ่ายซื้อ
I mean,
No, you wonder because what happens is what's the signal you learn from the time that you're six years old on?
ของได้ สะดวก และก็ เริ่มที่จะใช้เครดิต การ์ดใบนี้เพื่อ ประโยชน์ส่วนตัว เช่นจองบ้านพักตากอากาศ
If a woman who's attractive makes eye contact with you,
จ่าย ค่างานแต่งงานแล้วก็จอง
Absolutely tasty, delicious man next to me.
ตั๋วเครื่องบิน First Class
Uh, would you mind telling everyone out there your name?
นอกจากนี้ก็ ยังใช้เงินในเครดิตการ์ดใบ อื่นซื้อของออนไลน์อีก
Uh, Luke Wilson.
ด้วย
Yes, of course. We all know.
ซึ่งทั้งหมด
I just wanted you to say it.
นี้ค่ะลุควิลสันก็ไม่ได้รู้เห็นแม้แต่
<laughs> And um, what are you doing here tonight?
น้อย
Uh, I've got this short film called Satellite Beach showing here tonight, so
จนสุดท้ายลุควิลสันก็จับ ได้ว่าชาลส์โลดี้ โกงเขาเมื่อปีสองพันสิบ สี่แล้วก็ได้ไล่เขา
we're just here to,
ออกแต่ตอนนั้นเขาขอ แค่ให้โลดี้เนี่ยคืนเงินบาง
um, you know,
ส่วนที่ขโมยไปเท่านั้น
watch people watch it.
แต่ว่าตอนนี้เขา
Watch people watch it.
ตัดสิน ใจที่จะฟ้องร้องทำคดี
Yeah, it's, you know, it's kind of fun when you make
โดยเรียกร้องเงินคืน หกหมื่น ดอลลาร์ แล้วก็เรียกเงินเพิ่มเติมอีก เจ็ดหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ ในข้อหาล่วงล้ำสิทธิส่วนบุคคล อีกทั้งขอให้คืนที่พักซึ่ง เขาเนี่ยจัดไว้ให้นะคะ แล้วก็ชาวโรดี้เนี่ยยังเป็นผู้ครอบครองด้วย
where, you know, oh, it's so funny, and they would start riffing to where, you know,
โอ้โห เป็นไงล่ะ อย่างนี้แหละเวลาไว้ใจใครมากๆนะคะ แล้วก็ให้ถึงขั้นแบบเออเธอสั่งซื้อของซื้ออะไรได้เงี้ย
อืม
แล้วพอจับเงินนานๆก็โอ๊ย เอาเลยดีกว่าอ่ะอย่างนี้เออนะนิดๆหน่อยๆนิดๆหน่อยๆ
สักนิดหนึ่งแล้วกันนะของฉันสักนิดหนึ่งอ่ะ